เลาะท่งเลาะท่า ไปหาเบิ่งปลากระโดด ช่วงนี้หน้าปลายฝนต้นหนาว ปลากำลังกระโดดท่วมคันแทนา เลาะเบิ่งจักหน่อย เตรียมอุปกรณ์ใส่ปลาเรียบร้อย ย่างเลาะเบิ่งสิมีจักตัว ถ้ามีมันกระโดดข้ามคันนา ปลากระโดดข้ามคันนา โอ้ เป็นฝูง เป็นฝูง เตรียมพร้อมกระโดด เป็นฝูง โอ้ พ้อแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห สองตัว โอ้โห สามตัว บ่ต้องไปหาไกลเลย จับเอาซื่อครับ โดดท่วมคันแท โอ้ย หาง่ายครับ บ่ได้ไปวางกับดักหยังเลย หนึ่งตัว สองตัว ตาย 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 โอ้ นี่ตัวที่สาม จับเอานำคันแทซื่อๆ ตัวนี้ บ่ได้ไปลงน้ำหยังเลย เจอละ สามตัวละ โอ้ โอ้ย นี่ตัวที่สี่ โอ้โห คักคักคัก โอ้ บ่ได้ไปหายากเนาะปลาเนี่ย ย่างเก็บเอานำคันแทนาซื่อเลย ไป ไปต่อ โอ้ หาง่ายคัก หาปลาก็ได้ ย่างเก็บเอาซื่อนี่ มารอบนี้ก็สี่ตัว เลาะไปเลย โอ้ หาง่ายคักปลาก็ได้ ย่างเก็บเอานำคันแทนาซื่อนี่ ลองย่างตลอดแนวเบิ่ง มันสิมีรอดอีกบ่ เลาะกลับ เลาะกลับ โอ้ ยังมีอีก ยังมีอีก ตัวที่ห้า ตัวที่ห้า นี่ หาง่ายจริงๆ มาแล้วห้าราย นี่ มีแต่ปลาช่อนทั้งนั้น ปลาอื่นไม่กระโดด ปลาช่อนอย่างเดียว โอ้ แน่นอนจริงๆ หาปลาง่ายคัก ย่างเก็บเอานำคันแทนาโลด แน่นอน หาปลานาทุ่งใหญ่เด้อ